แต่ว่าเรื่อง Entertainment Complex เนี่ยทางสวเขาก็เดินหน้าของเขานะ ไม่ว่าร่างกฎหมายจะเข้าสภาหรือไม่นะคะ
อืมอืม
ล่าสุดอย่างที่ทราบว่ามีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อมาศึกษา
อืม
เรื่องการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรโดยเฉพาะเนี่ยโดยวุฒิสภาเขาก็เริ่มประชุมนัดแรกกันแล้วแล้วก็
เห็นว่าได้ประธานแล้วใช่ไหมคะ
มันน่าสนใจตรงนี้แหละ
เออ
คนที่ได้รับการโหวตเป็นประธานคือหมอวี
หมอวี
หมอวีนี่ popular มากนะ เป็นยูทูบเบอร์สายสุขภาพ
อ่าฮะอ่าฮะ
ในฐานะที่เป็นแพทย์เนี่ยที่มีผู้ติดตามเยอะมาก
แอบไปดูท่านบ่อยเลยโดยเฉพาะในช่วงโควิดนะน่าจะดังตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
ใช่นายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณนามัยเนี่ยนะคะ คือพอหมอวีออกมาออกตัวเรื่องเนี้ย ก็เคยอภิปรายในสภาออกตัวเรื่องนี้ว่าไม่เห็นด้วยในฐานะที่เป็นแพทย์ด้วยเนี่ยโบคิดว่ามันมีผลมากกว่าสวคนใดๆจะมาพูดเลยอะเพราะหนึ่งคือเขาไม่มีภาพของการแบบว่าอยู่ในกลุ่มก้อนไหน
อืมอืม อืม
แล้วก็สองก็คือเป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงมาก
อ่า
ในฐานะที่คือคอนเทนต์ใน YouTube มันไม่มีอะไรเป็นลบเลยไง มันเป็นเรื่องสุขภาพถูกไหม คราวนี้พอมี
อืม
follower เยอะเนี่ย ก็ถือว่าเป็น influencer
ที่เขาก็ชี้นำได้อ่ะอืม
เบอร์ใหญ่อ่ะ แล้วก็ไม่มีแบบภาพของการไป มีส่วนทางการเมืองกับฝั่งฝ่ายใด
ใช่ใช่
ก็เลยทำให้ค่อนข้างจะมีพลังตั้งแต่ตอนที่อภิปรายแล้วนะ พอมานั่งเป็นประธานกมธ.เนี่ย
ใช่
โบก็บอกเลยว่ามันทำให้กมธ.นี้ดูมีน้ำหนักขึ้นมานะคะ
ซึ่งคุณหมอวีก็พูดเลยนะว่าคือขอให้ทุกคนมั่นใจนะว่าจะทำหน้าที่เนี่ยในการรับฟังเสียงจากทุกฝ่ายเนี่ยอย่างเป็นกลาง
ค่ะ
ท่านก็ย้ำเลย
แล้วก็มีสว ท่านอื่นๆออกมาพูดเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น คุณแลดิลกวิทยารัตน์นะ ก็เป็นหนึ่งในกมธ.ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมกมธ.นัดแรกนะ
อืม
ว่าการที่สังคมตั้งข้อสังเกตต่อการทำงานของกมธ.ว่าเป็นเกมการเมือง และตั้งขึ้นเพื่อต่อรองให้กับพรรคการเมืองนั้น ส่วนตัวอาจารย์แลไม่สามารถตอบได้นะคะ และไม่มีความเห็น เพราะไม่ใช่คนที่ริเริ่มเรื่องนี้
อืม
แต่มองว่าการตั้งกมธ.เพื่อศึกษาการเปิดสถานบันเทิง จะได้ประโยชน์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะทำงานยังไง หรือว่าตั้งอยู่บนพื้นฐานของวิชาการ
อืม
มีความเป็นกลางหรือเปล่านะคะ ถ้ามีความเป็นกลางก็จะได้รับความช่วยเชื่อถือ แต่ถ้ามีวิชาการน้อยไปก็จะได้รับความเชื่อถือน้อย
อืมอืม ซึ่งประเด็นนี้นะคุณหมอวีเองก็มาบอกแล้วใช่ไหมว่า คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คนที่มารวมกันในกรรมาธิการคิดว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาตินะก็ย้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องการเมืองเพราะงั้นเหมือนท่านกำลังจะบอกว่าการเข้ามาทำหน้าที่ของตัวของคุณหมอวีเนี่ยจะไม่ได้เอา การเมืองมาเป็นมิติสำคัญในการพิจารณา แต่จะเอาเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะคะ เป็นเรื่องของสังคม เรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งตัวหมอวีมองว่าเป็นเรื่องโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งตนก็ไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมือง แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะการันตีอะไรได้ ต้องรับฟังก่อน แต่ละคนที่เชิญมาก็จะมีต้องไปฟังว่าเขามีความเห็นกันยังไงนะคะ ในแต่ละฝ่ายที่มาเป็นตัวแทน ซึ่งถ้าพูดในวันนี้คือสื่อมาถามวันนี้แล้วตนพูดไปมันก็เหมือนเดี๋ยวจะหาว่าตนเนี่ยชี้โพรง เพราะงั้นก็ต้องรับฟังอย่างใจที่เปิดกว้างอยู่ ก็ขอให้มั่นใจนะคะ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่ากมธ.นี้แรกสุดเนี่ย คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าโหแต่ละชื่อ ที่มานั่งอยู่ในกมธ.
ตัวตึงทางโซเชียลเหรอ
ซึ่งมีบุคคลภายนอกด้วยเนี่ยนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นคู่อริ หรือเป็นฝ่ายต่อต้านทักษิณในอดีตทั้งสิ้น
ทั้งนั้น
ก็เลยถูกมองกันตั้งแต่แรกว่าหมอวีนี่ไม่เคยเห็นประวัตินั้นน่ะนะคะ
หมอวีไม่เป็นใช่ไหม
ก็เลยถูกมองกันว่ามันก็เป็นกมธ.ที่มีธงอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะ อาจารย์แลเขาก็เลยเน้นตรงนี้แหละว่าต้องเน้นความเป็นวิชาการ
ค่ะ
เยอะๆ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็อาจจะคนไม่เชื่อถือนะคะ